ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาพี่น้องมาเบิ่งบักเพิ่มครับเอาบักเพิ่มออกมาข้างนอก ลมครับพี่น้องลม ช่วงนี้บ่ได้ไปต่อนกทางใดเลยครับมีแต่ ฝึกนกใหม่ครับ เอานกใหม่ออกมาฝึกใกล้ๆบ้านแถวๆบ้านนี่ล่ะครับ เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องผมเบิ่ง ก็เลยเอาบักเพิ่มมันออกมาตากแดด เอามันออกมาหัดขันนะครับ เพิ่ม ฉายาไอ้หนุ่มเสียงแหบครับ โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องทางลมลมแห้งครับลมแห้ง จะมาบ่ได้เอานกเอาหยังไปต่อทางใดเลย ลมหลายครับลมหลาย เดี๋ยวเอาเข้าห่มก่อนครับ ครับนี่เสียงแม่มะลินะครับ ฉายาของเพิ่นแม่มะลิครับตัวนี้ แม่มะลิสายพัทลุงครับ บ่าวไก่กะเก็บเข้าค่ายนะครับ นี่ครับเพิ่มครับ เพิ่มแกนี่ ตนกไม้ดอกพี่น้องครับนี่มื้อนี่แขนนี่แล้วมื้อนี่ มื้อนี่ครับ นกไม้ครับนกไม้ มันล่มครับจังว่าบ่ได้พาไปไสมาไส แม่มะลิก็ขันดีแล้วครับแม่มะลิกำลังขึ้นครับ เจ้าลูกเจ้าเอาเร็วเอาเร็วเอาเบิ่ง เอาเจ้าเข้าไปวันนี้เอา แม่มะลิครับฉายาเพิ่น แม่มะลิเสียงหวานนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแม่มะลิกับบักเพิ่มนะครับ ช่วงนี้บ่าวไก่ก็บ่ได้พาพี่พาน้องออกต่อเลยครับช่วงนี้ลมหลาย ก็เอานกใหม่นะครับ หัดนกใหม่ฝึกนกใหม่อยู่ครับช่วงนี้ บ่ได้ไปต่อนกให้พี่ให้น้องผมเบิ่งขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้องผม พี่น้องถ้ารอติดตามผลงานอยู่กับใจเย็นนะครับให้เศร้าลมซะก่อนเดี๋ยวบ่าวไก่สิพาเลาะ อีกจักยกสองยกครับพี่น้อง ตอนนี้มีดาวรุ่งขึ้นใหม่คือบักเบนซินนะครับถ้ารอติดตามบักเบนซินนะครับเบนซินดื้อหลายครับดื้อหลายเบนซิน เบนซินสายพะเนียดนะครับ อันนี้แม่มะลิแล้วครับ แม่มะลิเอากุ๊ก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  เอาที่ล่ะ อยู่ใกล้ๆกล้องละอายกล้องแม่มะลิอายกล้องพี่น้องเอ้ย ปกติแล้วเอาดีใช่ไหมครับแม่มะลิ เพิ่มมาแม่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊ก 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 เพิ่มไข่ขึ้นเต็มตุ่มละ เล่นตะคนอยู่เบิดมือบักนี่ หนาวครับอากาศหนาวเย็น กุ๊ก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 เอาแม่เอาแม่เพิ่มเอาแม่ เอาอีกแล้วเฮ็ดขายนาอีกแล้วพี่น้องผม เพิ่มครับกำลังขึ้นครับนกกำลังสีเต็มครับ เขามาไก่ค้นยึงจอบแต่สีสูอย่างเดียวครับพี่น้อง กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  ครับถ้ารอติดตามผลงานของ บัก เบนซินครับนี่ครับเบนซินเบนดื้อร้ายครับหมอนี่ดื้อร้าย หาวครับ ลมไม้แห้งดินดี ฉายาของเขาครับเบนซิน จะเตรียมตัวขึ้นพะเนียดแล้วครับหมอนี่ เตรียมตัวขึ้นพะเนียดแล้ว เดี๋ยวให้เศร้าลมนะครับให้เศร้าลมก่อนเดี๋ยวเบาไกลเสียเอาขึ้นพะเนียดให้พี่ให้น้องผมเบิ่งนะครับ ตัวนี้บอกเสียงเทาพี่น้อง นั่นแม่มะลิเอาล่ะ นะเพิ่มเอาครับ เพิ่มมาแม่ลูกนะ เอาลูกเอา เร็วเร็วเร็ว เออ เอา เอา เจ้าเขาเจ้าเขาเออ เออ เจ้าเขา เจ้าเขาเร็ว เร็ว เร็ว นกไม้ครับบุญเพิ่มพูนกำลังสี ขึ้นกำลังสีหาวครับ หลังจากเสียลงใส่ อ่างตัวนี้นะครับโดนมือมันอากาศมันเย็นเบาไกลก็เลยเอาขึ้น ใส่ตุ่มนะครับเอาขึ้นใส่ตุ่มเอาผ้าห่อเพิ่นนะครับเพราะว่าอากาศเย็นลมแห้งครับทั้งบ้านเบาไกล ครับ เมียมันดีก็จอดจ่อจอดจ่ออย่างนี้นะครับ เจ้าเขาเพิ่มเจ้าเขาเร็ว เสียงหน่อยจวดจวดนะครับ พาพี่น้องมาเบิงนกไม้นกฝึกนะครับช่วงนี้ ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งฝากติดตามเบาไก่น้ำเนี้ยเด้อครับ ช่วงนี้เบาไก่บ่ได้ไปทางใดเลยพี่น้องฝึกแต่นกไม้พาแต่นกไม้ออกเลาะอากาศบ่ดีครับอากาศบ่ดี เอาลูกเอาขัน ข้าเสือกที่ครับนั่น ตันขายอกยอก เอามะลิเอา เฮ็ดไข่หน้าไข่ตาแท้เนาะ นะพี่น้องเนาะ นกใหม่คือว่าล่ะครับ เอากล้องเข้ามาใกล้เอาอันนี้เข้ามาใกล้ก็ตื่นแน่ธรรมดาเอาออกให้พี่น้องเบิ่งเอาเพิ่มเอา เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว กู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  เอาเร็วแม่มะลิเจ้าเขากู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  เหี่ยวแม่มะลิห้องครับพี่น้องกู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 นกตัวเมียนะครับนกตัวเมีย สายาของเราแม่มะลิเสียงหวานขันเร็วลูกกุ๊กกูกุ๊กกูกุ๊กกูครับ ว่าสิลองเอาออกต่อลองเบิ่งครับพี่น้องแม่มะลิขึ้นได้เลยครับหัวย้อนสันคนดิกๆ ตอนนี้อากาศหนาวครับ ครับให้พี่น้องผมดูแลสุขภาพน้ำเด้อครับ อากาศแห้งบ่ดีช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวไก่ก็สิพอถิ่มคือกันนะครับ ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี เดี๋ยวมื้อหน้าอากาศดีๆเดี๋ยวบ่าวไก่สิออกสนาม พาพี่น้องออกเลาะ พาไปต่ออีกครับ ตอนนี้ลมแห้งครับนกสู้บ่ได้นกก็หนาวครับ เอาเร็วลูกเร็ว เฮ็ดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเร็วลูกเร็ว เร็ว กูกูกู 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 กูกูกูเอาแม่ลูกเร็ว ครับผมคลิปนี้ก็ให้พี่น้องมาเบิ่งนกใหม่ซื่อๆดอกครับนกหัดแม่มะลินกหัด เพิ่มกับนกหัดครับช่วงนี้มีแต่หัดนกบ่ได้ไปออกต่อจังว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องผมเบิ่ง เพราะว่า เฮ็ดก็บ่เป็นตาเบิ่งดอกพี่น้อง ก็มีแต่เอาไปหัดซื่อๆนะครับเพราะว่าบ่ได้หวังเอาอันนกป่า เฮ็ดให้นกมันเก่ง มันกล้ามันโกงไว้นำเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำจักคนแหน่เด้อครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจ แม่มะลิสายมาเลเซียครับ ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี สุขุสุขคนเด้อครับสวัสดีครับผม เอาเร็วลูกเร็ว